อัดต่อจากคลิปอุลตร้าแมน สถานการณ์ในตอนนี้เฮียแม่ง กูนึกว่านก กูนึกว่านกแตกหัง เสียงเฮียอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ผมนี่ปวดหัวเลยนะครับนะ เป็นการ เป็นอะไรที่ดุเดือดมากแถวนี้ ต้องเป็นการ ต้องเป็นอะไรที่ที่ดุเดือดดุเดือดเลือดพล่านมากแถวนี้ ผมเล่นด่านไหนไปแล้วนะ อ๋อตรงนี้ใครต้องห้ามลืมลืมลืมครับผมลืม หอมอาลืมขออภัยด้วยนะครับ มาเลย แถวนี้มันเสียงดังนะขออภัยขออภัยขออภัยทำคลิปก่อน คลิปต้องมาก่อน ความสมบูรณ์แบบเอาไว้เกมที่มันเกมที่มันต้องทำนะเกมนี้มันเสียงดังได้อยู่แล้วเกมนี้นะมันเถื่อนนะครับเกมนี้มันต้องจัดหนักๆหน่อย เสียงอะไรรบกวนมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเกมนี้มาเลย เข้านานทำอะไรอยู่ กูเดือดนะเนี่ยเร็วดิเฮ้ย เออ ปัญญาอ่อนไว้ เฮ้ยอย่า ไม่ได้แดกพี่หรอก เดี๋ยวจะแสดงให้ดูความแข็งแกร่งที่แท้จริง หมอปลาผมแย่หมอปลาผมแย่ห้อง <laughs> ชื่อไม่โคตรเฮียหมอ หมอปลาผมแย่เหรออะไรวะหมอปลาผมเย่ หมอปลาผมเย่ไม่ใช่ไม่ใช่แย่เนี่ยมัน ยอไอใยเอกแย่แล้วก็แย่ไม่ใช่เหรอวะ แย่หรือแย่วะไอสัตว์เย่หรือแย่วะสร้างแม่งสัตว์เออ มีคนชอบหมอปลาด้วยวะใครวะ คนไหนว่าหมอปลาไอ้คนที่สี่อ่ะหมอปลาผมแย่ หมอปลา ลุงลุงลีบ้าลุงลีบ้าน ป้าหำป้าหำ ไอ้เหี้ยมาซื้อไป <laughs> เฮ้ยเฮ้ยสัตว์อุ้ย อุ้ยอะไรวะ จงเปล่งประกายซะเด็กเกอร์ จงแสดงอิทธิฤทธิ์ให้มันเห็น เออ นั่นแหละน้องชายเอ้า เอ้า เอ้าอะไรวะกูไม่รู้ไอ้มึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยหน้าหี ทำอะไร ไอ้เหี้ยทำอะไรโอ้ my god ทำอะไรกูที่ก็กูจะเอาเอากล่องฮีโร่ไงสัตว์อุ้ย เออ ทำอะไรละมึงเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์จุดมันอยู่ไหนวะทำอะไร แล้วมันคนไหนเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งกูจะรู้ไหมวะชิบหายเอ้ย นี่ไงสัตว์ ไอ้ทำไรมันอยู่ไหนวะ ทำไรบ้านพ่องไอ้เหี้ย หัวร้อนละหัวร้อนละตอนนี้ เอาเหี้ยหายตัวได้ เอ้ากูทำอะไรวะเนี่ย เออ ไอ้เหี้ยแม่งอะไรวะหายตัวก็ได้ไอ้สัตว์มึงเป็น The Flash ไม่ใช่ The Flash เดียวหรอวะ มันเรียกว่าอะไรวะ <laughs> คุโรโกะกูเอาแม่งคุโรโกะเลยอ่ะ คุโรโกะน่ะเออ Mid Direction Overflow น่ะไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งอันนี้อันนี้ใช่เลยไอ้เหี้ย Mid Direction Overflow น่ะไอ้เหี้ย อยู่ต่อหน้าแล้วก็หายตัวไปข้างหลังอ่ะใช่เลย <laughs> Mid Direction Overflow อ่ะ ถูกใจวัยรุ่น นี่ไงไอ้เหี้ยทำไรอ่ะ เอ้าอะไรวะ นี่ไงทำไรพ่องเป็นไงอ่ะเอาคืนเอาคืน ทำไรทำไรเหี้ยล่ะ อย่าเก่งข้าวหน้า <laughs> กูหงุดหงิดไว้เหี้ยขออภัยคุณผู้ชมแม่งเจอไอ้คนกวนสตรีนแบบนี้มันหงุดหงิดว่ะ มันถามว่าทำอะไรใช่ไหม มันถามว่าทำอะไรใช่ไหม มันถามว่าทำอะไรผมว่ามัน มันไม่ใช่คำดีแน่นอนอ่ะ ผมคิดไปแง่นี้เลยเชื่อผมดิ มันต้องเป็นคำที่เหี้ยเชื่อผมดิ ทำไรทำไรยื้อหงุดหงิดสัตว์ <laughs> มันอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะว่าเป็นผีอ่ะแม่งเหี้ยมากเลยนะ โอ้มันอยู่ไหนอุ้มหาไม่เจอเฮ้ยมันมาอีกนะ ไอ้เหี้ยมันเป็นผีแน่เลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเป็นผีจริงด้วย มันเป็นผีจริงๆด้วย เป็นผีบ่อยไว้ควายเนี่ย <coughs> เอาไหมล่ะมึงเอากูไหม มึงมาใหม่ดิทำไรเนี่ย เหี้ย กูจะยิงแม่งไส้แตกเลยมาใหม่ดิ เฮ้ยมันมาว่ะมันมาจริงว่ะ แน่แน่ไอ้สัส คำว่ารอบสองไม่มี รอบที่สองไม่มีไอ้สัตว์ โอ้ยเด็กแถวนี้แม่งอะไรวะ มึงเป็นชาวล็อกอะไรเหี้ยแม่งว่ากูได้ เฮ้ยเหี้ย เอ้า อะไรวะไอ้เหี้ยแม่งทำอะไรอีกแล้ว โอ้โหแม่งกวนตีน เดี๋ <laughs> ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอไอ้สัตว์ ทำอะไรห้องไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งเจอแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเริ่มเริ่มอยากถึกตีนแล้วหมอนี่ <laughs> หงุดหงิดแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย มึงทำอะไรทำอะไรเดี๋ยวมึงทำอะไรได้แน่นอน กูจะไปไหนดีวะเนี่ย มันไปที่เดิมใช่ไหมให้ให้เดา นี่ไงมันไปที่เดิมจริงด้วยไอ้เหี้ยทำไรพ่อง เอ้ากูโดดก็ไปขึ้นอะไรวะ ขามันแข็งเหรอไอ้เหี้ยดีดีดิ เอ้าโดดไปขึ้นวะ เออ เออสวยสวย มันไปยังไงวะไอ้ตรงนั้นอ่ะ มึงเป็น The Flash เหรอไอ้เหี้ย The Flash กระโดดสูงว่านเหรอ เอ้ยกูกระโดดได้วะ เอา เอา เอาจริงล่ะ เอาจริงล่ะบ้าเลยวะ เฮ้ยยิงช่วยกูด้วยดิไอ้เหี้ย เอา มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ที่เดิมอ่ะ โอ้ไม่ถึงว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ อย่างน้อยต้องเป็นฮีโร่ก่อนอะ เปิดกล่องเปิดกล่อง เลเวลหนึ่ง เลเวลไอ้เหี้ยแม่ง อีกแค่เลเวลเดียวเร็วๆดิ สวย เป็นเลยเอาฮีโร่เลย ยุทธจักรเวที ไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่ได้แล้ว นี่ไงสัตว์ เนี่ย <laughs> เอาไว้ที่ไทยทำ ทำไร ทำไร <laughs> เฮ้ยส่งดิโอ้เฮียส่งไม่ทันเฮียเอ้ยชิบหาย เป็นไงนะจบสิ้นเลยทำผมไม่ทัน เฮ้ยมันจบเร็วจังวะ <laughs> โอ้โหทำไร คือทำไรกูที่สองเป็นไงล่ะมึง ทำไรพ่องไอ้เหี้ยกูที่ที่สองเป็นไงล่ะ <laughs> มันที่อะไรวะ โอ้โหดูดูจากรูปดูจากรูปก็เหี้ย ก็เดาได้แล้วว่าเหี้ยนะไอหมอนี่ เฮ้ยแม่งเอ้ยหงุดหงิด <laughs> ตายตายวันนี้ตายไหนๆก็เล่นอาดัมไปด้วย แป๊บเดียวมันก็จบแล้วอ่ะผมมันผมก็เลยอยากต่อนะครับ <laughs> ส่งกูส่งทำอะไรไม่ทันเลยสัตว์นี่ <laughs> หงุดหงิดไว้แม่งเจอกับไอ้หมอนี่ ตบมันตบกลับตบมาตบกลับ เอ้าทำไมมันเข้านานจังวะ คงไม่เจออีกนะ คงไม่เจอไอ้ทำอะไรอีกนะไอ้ <laughs> ก็คงไม่เจอมันอีกนะ <coughs> ไม่มีไม่มี ห้องนี้ไม่มีทำอะไร เออ มีแต่บอทแน่เลยวะห้องนี้ <laughs> เออน่าน่าน่ามีแต่บอทด้วย เฮียมีแต่บอทแน่ๆเฮ้ย <coughs> อุ้ยเฮียแม่งผี โอ้โหเป็นพร้อมกันสองตัวคิดดู มึงต้องการอะไรเนี่ย ปืนแม่งก็ไม่มี damage เลยไอเวนโคตรเบาปืนกูอ่ะ เออ เอ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะไอ้เหี้ยมันมาว่ะ ขอบใจ กูสอยหัวมึงได้เป็นไงนะ เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุกทำไม ผมว่าผมเปลี่ยนปืนดีกว่าคราวหน้าปืนนี้ไม่โอเคละ ต้องมาตรงนี้ให้สุดๆเอ้ยเจ๋งเป้งบอมบาซูก้าทศวรรษ มาเลยพี่ชาย สวัสดีครับท่านสมาชิก มาทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยมันมามันมาเฮ้ยปังโอ้ my god ปังโอ้ my god เป็นไงล่ะ นี่ไงมึงเต้นทำหาอะไรเฮ้ย เฮ้ยมันมาวะปังเฮ้ยกูโดนสตันกูโดนสตัน โดนสตันกูยิงได้เป็นไงล่ะ นี่ไงศาสตร์เอาไหมล่ะน้องชาย ปังโอ้ my god เล่นกับบอทรอบนี้ ใครมาเตะบอลวะ โอ้ยออกไปได้ออกไปได้เอา ออกก็ไม่ได้เว้ย อืม เสียงอะไรวะ เตะบอลนั่นแหละเสียงอะไรเฮ้ยต่อนี้แหละเอาเลย พันแน่เตรียมตัวเตรียมตัว เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งโดนจับ โดนจับคือตายเลย ทำไมมีแต่บอทวะ <laughs> ไม่สะใจเหมือนในห้องเมื่อกี้นี้เลยอ่ะเฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ย มันหายตัวได้ พ่อง Mid Direction Overflow มาอีกแล้วไอ้เวรเอ้ย ทำอะไรน้องชาย เธอเคย รักฉัน ใครเคยเฮ้ยพ่ออุ้ยสัตว์ ให้พ่อมึงรักถึงแนวนี้ อุ้ยเหี้ยตกใจ เหี้ยแม่งอยู่ดีก็แปลงร่างไอ้ <laughs> Mid Direction Overflow จะใช้ได้กับด่านนี้ไหม <laughs> สู้ตายคู่หู สหายร่วมรบเฮ้ยคนนี่หว่าใช่ไหม น่าจะบอทนะช่วงนี้ไม่ไม่น่าคนอ่ะ คนเหี้ยเป็นแนวนี้วะ โอ้โหคนแม่งยิงพื้นอ่ะ ไอ้เหี้ยถ้าคนมันยิงพื้นคงปัญญาอ่อนอ่ะแนวนี้ เอ้ยแต่ว่ามันไม่ตายนะ เฮ้ยเหลือเชื่อว่ะมันไม่ตายนะเฮ้ยคนหรือเปล่าวะ ไปก่อนนะน้องชายไอ้น้องสาวไม่ใช่น้องชาย เอ้าไอ้ที่มัมมี่เฮ้ยมันมานี่หว่าเหี้ยมันมานี่หว่า กล่องฮีโร่เอ้าเอ้ากล่องฮีโร่ไปไหนอ่ะเอ้า เอ้ากล่องฮีโร่ไปไหนวะ บิกกี้กูกูยังเห็นอยู่ไม่ใช่เหรอวะ เอ้ากล่องฮีโร่หายเหี้ยอะไรวะเนี่ย กล่องฮีโร่หายเออเออเจ็บดากเจ็บดากไอ้เหี้ยนั่งแบบนี้เจ็บดากเว้ย มี direction overflow ทำงาน วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน คาเมนไรเดอร์เอ็กเซล ว้ายพ่อง ชา หุย นี่ไงสัตว์เอาเหรอ เออเอ้ยกูโดนกูโดน กูโดนคาถามายา อย่าแล้วอย่าแล้วถอยเร็วถอยเร็ว เอาไม่ไหลสัตว์เอาไม่ล่ะ เอาไม่ล่ะเอาไม่ล่ะ นี่ไงสัตว์เอาไม่ล่ะ
มันมีผู้สาวน้อยไปเบิ่งอันนี้ก่อน แกงหน่อไม้หำเอ้ย ทำไปจะได้กินเฮา แกงหน่อไม้ก่อน นี่ไง ไปเบิ่งกันนี่จ้ะ
ขออภัยวะ <laughs> รอบนี้ขอเงียบก่อน สรุปมันไม่ใช่คนเหรอ มาอยู่ตรงนี้ดีกว่าวะ มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า รอบนี้นานว่ะ มันไม่มีคนอ่ะมันเลยตบกัน เฮ้ย ไอ้เหี้ยปลอดภัย ปลอดภัยจากผู้คน เสียงน้องผมอาบน้ำนะขออภัยนะ เหี้ย เธอเคยรักฉันไอ้เธอเคยรักฉันอีกแล้ว <laughs> เธอเคยรักฉันตายอีกแล้ว เธอเคยรักฉันตายหายเช่นเคย เธอเคยรักมึง อีดอกทองอื้อ เอาไปกินนั่นแหละสวยงามโอ้ my god เอาปืนมาให้พี่สวย ไปกันเลย อย่านะอย่านะ อย่าไม่เตะอย่าไม่เตะเหี้ยบุ้ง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 นั่นแหละสวย ปืนบุ้งบุ้งเฮ้ย เฮ้ยอีกคนหนึ่งมันทำอะไรวะ อีกคนหนึ่งทำไมมึงไม่ตบไปตบมันมาตบกูทำไมโอ้ย มานี่มานี่มานี่ กูจะเป็นกูจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ กูจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปไหนก็ไป ต้องใช้มิดมิดไดเรชั่นโอเวอร์โฟละ ไอ้เฮียมันทำอะไรมันไปไหน ตัวใครตัวมัน อียาไม่ได้แดกพี่น้องชาย มัดเทพสวรรค์ มัดเทพสวรรค์ไททันนี่ไงสัตว์ เทพสวรรค์ไททันอัปเกรด อุ๊ย เทพสวรรค์ไททัน อัปเกรด เทพสวรรค์ไททัน อัปเกรดไอ้ยะ นี่ไงสัตว์เอาไหมล่ะ นี่นี่นี่โอ้ยเทพสวรรค์ หมัดมายาโคตรจักรวาลเอ้ยะ ยะโอ้ย นี่ไงสัตว์หมัดมายาหมัดมายา ไอ้นี่ไอ้นี่ต่อยแรงกว่าวะ นี่ไงสัตว์เอาเหรอครับหมัดมายา พิทักษ์จักรวาลเอี้ย มาเลย เอ้ามันไปไหนวะนี่ไงนี่ไงสัตว์เอาเหรอ นี่ไงสัตว์เอาเหรอ เอี้ย ย่าย่า ย่า เอ้ย เออ เออ ตายนะตายนะ <laughs> ตายนะ โอ้โหเต้นโยโย่ก่อนเต้นโยโย่ก่อน ได้คะแนนเพิ่ม อาบน้ำแรงว่ะ เฮ้ย ผมว่าผมมาอยู่ตรงนี้ก็ได้มั้ง ไม่ต้องไปตรงนู้นก็ได้เอาจริงนะ มาอยู่ตรงนี้ก็ได้ยังปลอดภัยกว่าเลย <coughs> จะปลอดภัยหรือไม่ มี direction overflow จะใช้ได้หรือไม่ <laughs> อยู่ตรงนั้นก็มีผี อยู่ตรงนี้ปลอดภัยบอกเลย เล่นกับบอทน่าเบื่อนะ <laughs> ห้องนี้มีแต่บอทนะครับ ผมก็อยากเรียงเล่นไปทีละด่านไงไม่อยากเล่นแบบนั้นแต่ว่าคลิปนี้เอาสองด่านเลยเพราะวิหารอาดัมมันมันซ้ำกันนะครับผมก็เลยเล่นสองด่านเลยนะครับมันซ้ำกันไม่ใช่อะไรไอ้ด่านวิหารอาดัมอะ ทำอะไรเอ่ยวัยรุ่น ทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวกูปลดปล่อยให้ <laughs> ปลดไปปลดปล่อยไปที่ชอบที่ชอบให้ มันมาไม่ได้จริงด้วย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหบังกระโพก โอ้ยโอ้ยโดนแต่คาถาเว้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหแม่งมีขายของเลยเหรอวะ Mix Direction Overflow มันอ่อนนะบอกแค่นี้แหละ Maximum Burst Inking หมัดกระแทกล้วน เล่นให้มันจบๆซะผมก็เบื่อแล้ว ไม่มีคน <laughs> ไปที่ที่มัน ไปที่ที่มันพิสดาร ที่ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่เคยมาเท่าไหร่ <coughs> ไอ้ตรงนี้มันมันโดดไปได้ไหมวะ เอ้ากูยังไม่ได้โดดเลยไอ้เหี้ยขาแข็งอ่ะ ชัดเจนว่าไม่ได้ ไปเร็วไปเร็ว กูรี่ในนี้เลย ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ แน่นอน <laughs> เฮ้ย จริงด้วย มันมีอีกที่หนึ่งนี่หว่า ไม่รอด กูเบื่อแล้ว ปิดเถอะ มาเลย ว่าจะมาวิ่งมาอยู่ตรงเนี้ย ไม่ทันอ่ะ ผีมันอยู่ด้านนอก อีกสองตัวแม่ง เธอเคยรักฉัน <laughs> กูเจอมึงอีกแล้วเหรอ คลิปนี้หัวร้อนไปหน่อยนะครับ ขออภัยนะ ไอ้ด่านไซต์ต้องห้ามอ่ะ แม่งมัน เอ้ย เป็นใครก็หัวร้อนอ่ะ คิดดูแม่ง ถ้ามึงเจอขนาดนั้นอ่ะ เล่นปกติมันก็ได้นะครับ เล่นปกติ ตบได้ก็ไม่ต้องพูดอะไรไง เออ แต่อันนี้แม่งตบได้ทำอะไรอ่ะ <laughs> ไอ้สัส กวนตีนมาก ไอ้เหี้ย ครบรอบสองด่านเลย <coughs> วิหารอาดามไม่มีคน โอ้โห หงุดหงิด ไม่มีคน คนก็ไม่เล่น คลิปนี้น่าเบื่อ <laughs> มันแต่ช่วงแรก มันแต่ช่วงแรก โอ้โห <coughs> ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ